ฟ้าเรียกไงควาย
เอาไป
ขายดีขายดีสักจุด
ครับไปเอาก่อน ไอคิวแล้วสรุปเขาให้รถประมูลคืนวันไหนวะสภา
โอ้
22
ถือไม่ใช่หรอพี่จา
22วันที่
พิจาก็เยี่ยละ22 หรอ
ไม่ได้ถือนี่ใช่วันที่22คืนแต่มึงไม่ได้ถือนี่ใช่ไหม
ไม่ได้ถืออะไรจ่ายตังค์ไปแล้วไม่ได้ถือ
จ่าย10 ล้านนี่สัตว์ถือประมูลอ่ะไอ้ไบค์มันจ่ายให้พี่แค่5 ล้านเองได้ถือแค่แบบรถแก๊งอ่ะจะใช้คันไหนก็เอาไปพวกหัวกรอบอ่ะ โอ้ควายกูยังไม่ได้เก็บตังค่าเช่าเลยโหมึงตามมันหน่อยกี่ล้านแล้วเนี่ย
มันจ่ายกันกี่คนวะไอ้ค่ารถประมูลอะ
ทุกใครถือรถประมูลก็10ไงจ่ายกันทุกคน
เอ้า
10อ่ะที่เหลือก็จ่าย5
แล้วที่จ่าย 5M ไปค่าเลย
ถ้าใช้รถประกอบใช้นู่นใช้นี่ใช้ของในแก๊งไง
ค่าเงินแกง
ค่าเงินแก๊งด้วย
เอ้า ไหนมึงบอกว่า 5M มันไปใช้ค่ารถประมูล
ก็หมายถึงว่ากูเก็บเอาไปจ่ายค่ารถประมูลไงมึงมึนอะไรเนี่ยพี่จา
แล้วทำไมถึงไม่ได้ขับอ่ะ
ก็ไม่ได้ขับไงก็ขับรถคันพวกประกอบพวกอะไรไปดิมันอยากขับก็จ่ายมาแค่นั้นเอง10 ล้าน
ไม่ไม่
คือกูเอาไปใช้หนี้รถประมูลไม่ใช่ว่ากูจะให้คนที่จ่ายแค่ 5M ขับมึงเข้าใจไหมพี่จามึงงงไหมเนี่ย
เอาถ้าไม่ถ้าคนไม่ได้จ่ายไม่ได้ขับไม่ได้ขับอยู่แล้วก็ไม่ต้องจ่ายถูกปะ
จ่ายคนไม่ได้ขับก็จ่ายแค่5 ล้านมันก็เหมือนส่งเงินแก๊งล่วงหน้า คือมันคือการส่งลบเงินแก๊งล่วงหน้าพี่จามึงเข้าใจไหม
ใช่เหรอ
ไอ้ 5M อ่ะมันคือส่งเงินแก๊งล่วงหน้า
ไม่เข้าใจ กูไม่เข้าใจกูก็งง
แต่ไอ้คนขับรถประมูลอ่ะก็คือเหมือนจ่าย 5M ค่าขับรถประมูลมึงเข้าใจไหม
แล้วก็คือเอา 5M กูงงก็คือเอาตังค์
งงไหมเนี่ย
5M ไปจ่ายใช้หนี้รถประมูลแต่คนที่จ่าย 5M ไม่ได้ขับรถประมูล
มึงฟังก่อนมึงฟังกูก่อนจะคิดอย่างนี้ไม่ได้ไอ้จ่าย 5M อ่ะคือเงินแก๊งแต่เงินที่กูเอาไปใช้คือเอาไปใช้หนี้รถประมูลมึงเข้าใจไหมพี่ตามึงต้องแยกส่วนก่อนเก็ตปะ
ไม่เก็ตบอกมาดิ
คือมึงต้องแยกก่อนอันเนี้ยเงินแก๊งที่เอาไปใช้หนี้รถประมูลคือกูเอาเงินแก๊งอ่ะไปใช้หนี้รถประมูลก็คือกูเก็บเงินแก๊งพวกมึงปกติแต่คือเก็บล่วงหน้ามึงเข้าใจไหม ใครจ่ายแล้วก็ต้องจ่าย2 เดือนกว่าที่คุยกันไว้อ่ะงงปะ ก็คือ2 เดือนไม่เก็บเงินแก๊งอ่ะก็คือไม่เก็บเลยใช่
2 เดือนวันอาทิตย์ละเท่าไหร่อาทิตย์ละ 200,000ใช่ปะ
เหมือนเงินแก๊งล่วงหน้าแหละ
อาทิตย์ละ200,000เดือนหนึ่งมีกี่อาทิตย์วะ
เอาง่ายๆพี่คือส่งเงินส่งอ่ะ
เดือน
5M อ่ะเอาไปจ่ายค่ารถประมูลถ้าใครอยากขับรถประมูลอ่ะ 10M ส่งเงินแก๊งล่วงหน้า
มันงงมึงอธิบายอย่างนี้ไม่ได้มันงงอีจามันงง
มันต่างอะไรกับการที่ว่ากูต้องจ่ายอยู่ดีแล้วกูก็ไม่ได้ขับวะ
ประมาณนั้นแหละ ไอ้ดุกน่าจะเข้าใจถามไอ้พวกหัวฉลาดอ่ะ
ฮะ มึงเคยจะว่ากูโง่เหรอ
กูไม่เข้าใจ
ใช่ใช่ <laughs> ไอ้พี่พูดเองนะผมไม่ได้พูดนะ
ไม่กูแค่สงสัยว่าอย่างงี้มันก็เปรียบคนที่จ่าย
เออออยเฉย
5M ดิ
เปรียบเอาเปรียบยังไงมันคือส่งเงินแก๊งปกติพี่ต
นะมันคือส่งเงินแก๊งเพื่อนมันคือส่งเงิน
เงินแก๊งก็ทีละ200,000ไม่ใช่เหรอ
า
กูก็จ่าย 10
อาทิตย์ละ200,000ก็ส่งเงินแก๊งปกติเลยไอ้ 5M อ่ะก็คือ2 เดือน 5M ผมเพิ่มเงินแก๊งผมไม่ได้เก็บแค่ 200,000เพราะมันไม่พอผมเป็นคนเพิ่ม
ใครเพิ่ม มึงหาได้มึงถามพี่ช็อปยังมึงถามพี่ช็อปยังไอคิว
ผมบอกเขาแล้วว่าผมเพิ่มเขาบอกมึงจะทำแก๊งไงก็ทำไปเลยเขาบอกอย่างเงี้ย
โหลว่าไง
ผมถามเขาอะ
เดี๋ยวกูต้องบอกไปชอบละเรื่องนี้
เนี่ยก็ติดหนี้ 200M ไงมันก็เลยเก็บ 5M ติดหนี้ไง
เดี๋ยวแกมาวันนี้ก่อน
R32 ที่ประมูลวันนั้นอะ 600M นี่ไงมือ 600M
บอกเลยบอกผมบอกเขาแล้วเขาโอเคเขาบอกว่าแล้วแต่มึงเลยเขาว่า
โอเคอะไร ไอ้เฮียอย่ามั่ว
ถ้ามึงไม่โอเคก็บอกกูก็ได้เว้ยก็เดี๋ยวกูก็ไม่ต้องเก็บแล้วก็เดี๋ยวกูเอารถประมูลที่ประมูลมารอบเนี้ยไปขายแล้วเอาเงินมาให้กูนี่เดี๋ยวกูจะเอาเงินไปใช้เนี่ย เพราะอาวุธมันก็ต้องตีไง
ให้กูอะไร มึงหาเงินมาหมดเลยหรือไงเขาส่งกันทุกคน
หมดเลยอันนั้นอะเงินกูหมดเกือบ
เงินมึงอะไรเขาส่งกันทุกคนไอ้ควายมึงหาอะไรรถประมูลก็รถประมูลแก๊งไอ้โง่ของก็ของแก๊งมึงเอาไป
100M มึงฟังนะ อ่ะมึงฟังกูก่อนไหมสิ่งที่กูหามามันเยอะ
ปล่อยอ่ะ อ้าวกูพูดผิดตรงไหนอ่ะแล้วกูพูดผิดตรงไหน
เยอะกว่าที่คนในแก๊งจ่ายเงินอีกเว้ย
อ่ะแล้วกูพูดผิดยังไงแล้วกูพูดผิดยังไงอ่ะมึงตอบกูดิกูพูดผิดยังไง
สิ่งที่กูหามา มันจ่ายแค่ 5M มันจะตายกันหรือไงวะ
กูไม่ได้เถียงเรื่อง 5M เว้ยกูแค่สงสัยเว้ยมันแค่ตอบมันตรงประเด็นแล้วมึงบอกกูโง่คือเหี้ยอะไร
ฟาร์มอย่างกับแบบ คือกูก็บอกว่ามันไม่มีสิทธิ์ขับใน story ไงก็ให้พวกที่มันมีของมีอะไรไปขับซีไอคนที่มันไม่มีตังค์อ่ะจ่ายอ่ะคือมันโง่มันไม่ฟาร์มมันไม่อยากเข้าเมืองมันมีอาวุธแต่มันไม่อยากเข้าเมืองไม่อยากทำเหี้ยอะไรอ่ะเข้าใจปะเลยไม่สมควรได้ขับ
เออ ไอคิวมึงไปเอากูออกแก๊งดิปะ
เออ
กูอยากอยู่กับมึงละปะไปเอากูออกแก๊งดิตอนเนี้ยไอ้นี่ไปเอากูออกแก๊งดิ ตอนนี้เลย
อะดีๆ
เออกูจะออกไอ้เหี้ยกูไม่อยากอยู่กับมันไปเอากูออกดิ
อะดีๆอะดีๆเพื่อนอะดีๆ
เออเออเดี๋ยวกูจ่ายออกเองเออกูออกจริง
อ๋อโหไอ้เหี้ย
กูออกจริงออกไปสภาเลย กูไม่อยากอยู่กับมันไอ้เหี้ยไปเอากูออกแก๊งดิ
เดี๋ยวกูมาคิว
อ้าวเป็นไรอะจ่า
เออไป
อันนี้มาไปกับกูละ
กูเนี่ย กูไม่อยากอยู่กับมัน
แป๊บนึงนะ
เป็นไรมึงเป็นไรเพื่อน
กูไม่ชอบไอ้เหี้ยไปเอากูออกแก๊งดิ
ทำไมเป็นอะไรน่ะ
คุยกับพี่ช็อปก่อนก็ได้
เออเดี๋ยวกูบอกแกทีหลังก็ได้ไปเอากูออกก่อนตอนเนี้ย
โอ้โห
กูไม่อยากอยู่กับมัน
ไม่เอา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 คุยกับพี่ช็อปก่อนคุยกับพี่ช็อปก่อน
คุยก่อนแล้วค่อยออก
ไม่เอากูจะออก กูออกก่อนเลยแต่กูเดี๋ยวกูค่อยคุย
ไม่มึงมีอะไรมึงไม่บอกกูเลยไอ้เหี้ย
กูไม่ชอบคำพูดมันเว้ยเหี้ยพูดทำควยอะไรเหี้ย
มึงจะ มันพูดว่าอะไร
ไม่เว้ยกูพูดผิดยังไงวะกูไม่เข้าใจเว้ยคือได้บอกว่ากูโง่ไม่เข้าเมืองพ่อมันอะแล้วที่กูอยู่นี่คือเหี้ยอะไรกูงง
มันบอกว่าอะไร
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ยิงพวก
กูเข้าใจนะที่มึงเข้ามึงก็เข้าตามเวลาที่พี่ช็อปบอกถูกปะล่ะมึงยึดตามพี่ช็อปเนี่ยมึงบอกกูอะ
ใช่
อืม
มึงก็ตามพี่ช็อปก็ถูกแล้วแต่
กู ไม่เอาไม่เอากูไม่อยากอยู่กับมันไอ้เหี้ย
โอ้โห
แค่นั้นเลยจบ
อืมเราบอกพี่ช็อปเชื่อกู
มึงให้มันแบกไปกูไม่ไหวละกูไม่อยากอยู่กับมันละกูปวดบอกไอ้เหี้ย
เออนะ
แมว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 
เออนะ ไม่เอาไอ้เหี้ยอยู่กับกูดิ
แมวอะไอ้เหี้ยกูออกดีกว่ากูไม่อยากอยู่กับมัน คำเดียวเลย
รอคุยเออกูเข้าใจรอคุยเนี่ยรอคุยกับพี่ช็อปเนี่ย ให้พี่แกช่วยตัดสินใจ
ไม่เอาอะไอ้เหี้ยกูไม่อยากอยู่กับมันเว้ยตอนเนี้ย กินพูดจริงๆเลย
มึงจะไปไหน
กูเบื่อขี้หน้ามันกูไม่ได้ไปไหนหรอกกูก็วนๆแถวนี้แหละ
ถ้ามึงไม่อยู่กูไม่อยู่แล้วนะกูไปจริงๆนะรอบเนี้ยกูก็ มีเมืองที่ไปนะ
อืมแต่กูไม่อยากอยู่กับมันตอนเนี้ยกูไม่ไหวละกูขอไปหาใช้ชีวิตกูก่อน
เข้าใจมึ งก็แยกออกมาก่อน
กูปวดหัวมันเว้ยสาระเลยถึงมันจะดีบางเรื่องก็เถอะแต่กูไม่อยากอยู่กับมัน
เฮ้ยเด็กกูหลุดเหรอหรืออะไร
เปล่าทำไมอ่ะ
มึงขี่รถอยู่ปะ
ขี่รถอยู่
มึงพากูไปเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เอาไอ้เหี้ย
เอากูสาระกูสาระกูสาระดุ
ไม่เหี้ยอะไร ไปไป มึงยังไม่รอคุยกับพี่ช็อปจริงเลย
กูไม่อยากอยู่ร่วมๆกับมันละ
คือมันไม่ไหวแล้วใช่ไหม
เออกูหมดความอดทนกับมันละเด็กเขี้ยแหละพากูเอาไปออกเลย
คิดดียังน่ะ
เออคิดดีละ มันหลายรอบละเรื่องเดิมๆเนี่ยกูขี้เกียจพูดออกมาละปวดหัว จะอยู่ไม่ได้หรอกเว้ยพวกเด็กเอาแต่ใจอะรับไม่ไหวฮะ อย่างกูไม่ใช่รุ่นเดียวกันกับมันด้วยเฮียไม่ใช่เพื่อนเล่นกูด้วยไอ้สัตว์เนี่ยแต่กับใครอะไอ้เฮีย มึงพากูไปเลยเหรอเนี่ยเพื่อนไม่ไหวละ ไอ้เชลิหลุดเหรอ
แน่หลดเมื่อกี้เห็นบอกเน็ตหลด ไม่ต้องออกหรอกไอ้เหี้ย
เออเพื่อน
ไม่เผื่อมัน คุยอย่างเงี้ยแล้วคือไอคิวมันวีรกรรมมันเยอะไง
กูมึงฟัง เออช่างแม่มันกูไม่ใช่เรื่องของกู
เผื่อไอคิวมัน
กูไม่เพื่อนฟังกูนะกูรับไม่ได้เออมันออกกูมาแค่นั้นเลยจบ
โดนออกไงเพื่อน มันออกมึงจะอยู่ถ้ามันยังอยู่มึงไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่เออ
มีมันไม่มีมึง
มันอยู่อยู่ละ เออมันอยู่อยู่ละช่างมันปล่อยมันกูไม่อยากอยู่ร่วมๆกับมันละกูปวดหัวเว้ย ไอ้เหี้ยการเก็บเงินเหมือนพวกแบบอ้องอะ ไม่มีระบบแก๊งไอ้เหี้ยเนี่ยระบบตัวเองสัสๆอะมันไม่แฟร์ไม่กูแค่บอกแค่นั้นแหละถึงมันไม่ใช่ตังกูก็เถอะนะ ตังของไอ้ไบร์ทมันกูต้องสงสารน้องมันนะ พูดถึงอะ
ก็จริง
แล้วกูก็ไม่ได้จ่ายอยู่ด้วยไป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 
รู้ว่าเรื่อง
ไปรอไปรอไปรอไอลิส
เดี๋ยวคุยก่อนสิเฮีย
เออมีเหตุผลของกูเว้ยถึงพี่ช็อปจะบอกให้กูอยู่กูก็ไม่อยู่เว้ยกูพูดเลยตอนนี้ตรงนี้ตอนเนี้ยกูไม่อยากอยู่กับมันละสาระ
ร้อยไหนอะร้อยไหนอะ เยอะหนัก
ไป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 เพื่อนกูหมดความอดทนละสาระเลยพากูไปด่วนเลย
อะไรเนี่ยคุยทิ้งกูอีกแล้ว
เออไม่ทิ้ง
สภาไม่รับเรื่องต้องนู่นทุ่มครึ่งนู่นไอ้เหี้ยไอ้เรื่องปรับสล็อตอะ
เอ้ยเดี๋ยวลองถามก่อนแต่กูถามก่อน กูไม่อยากอยู่กับมันละ สาระกูขอบายดีกว่าว่ะ
ก็ให้ขึ้นมาให้ตีต่อเลย
ไอ้แพ้กูออกแก๊งแล้วนะ
อืมทำไมอ่ะ เป็นไรกันอ่ะ
เอ้ยไอ้สภาไปสภาไป
กูกับจางออกแก๊ง
ป้าพาไปร้านเปลี่ยนทรงผมหน่อยได้ไหมหนู
ไหนวะ
จะไปอยู่แต่มันนี่
ซื้อทรงผมให้ไอ้นี่หนู
หยอก
ซื้อทรงผมให้เขามาลงให้หนู
เอาดีเกิดอะไรขึ้นกันนะ
ก็ ไปดิ
อ๋อจางมีปัญหานิดหน่อย
อะไรนะ
ค่อยเดี๋ยวแพ้คุยกับ
กูขออนุญาตเลยนะ
เป็นไรอ่ะเขา
อะไรนะบ้า
เป็นจะเป็นอะไรอ่ะ
มีปัญหานิดหน่อยเพื่อน
ฮะ
แบบมัน
ปัญหาอะไรอะหมายถึงว่าปัญหาส่วนตัวอะไรเงี้ย
หนูไปก่อนนะ
เอ้ยสมาเรื่องปรับลดสล็อตเพิ่มสล็อตนี่รับกี่โมงอะ
ครับผม
ไม่ได้ยินเสียง
หลังหนึ่งทุ่มครับหลัง
ออกแก๊งอะออกแก๊งอะ
เหมือนกันครับหนึ่งทุ่มหลังหนึ่งทุ่มครับ
หลัง1 ทุ่มนี่คืออีก4 นาทีใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แล้วใครเป็นคนรับเรื่อง
โอ้ยเดี๋ยวค่อยไปเฮียเดี๋ยวพี่ตีใหญ่เข้ามาแล้วเพื่อน
เออ สภาครับ เข้าแก๊งออกแก๊ง
ทำไมอ่ะเป็นอะไรกัน
ค่อยสภายังไม่ต้องออกยังไม่ต้องออก ว่าไงจ้า
แมวแคว
เออเดี๋ยวมึงก็ได้ออก
แต่กูรอแล้วกูรอนี่ แต่กูรอนี่
เออเดี๋ยวมึงก็ได้ออกแต่มึงรอคุยก่อนกันดีกว่า
อะไรนะ
อย่างไรก็บอกเหตุผลพี่ช็อปก่อนดีกว่าก่อนมึงออกอ่ะ
เออเอาง่ายๆกูไม่อยากอยู่กับมัน จบเลย
เออไอเนี้ยรู้กูรู้อ่ะกูรับฟังแล้วแต่มึงแค่บอกพี่ช็อปไง
กูพอแล้วกูเบื่อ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 มากกูจะบ้าตายละกูจะเป็นไมเกรนละคุยกับมันไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
เออ เฮียมันบางทีก็เบื่อไอสัตว์เบื่อเหมือนกันแต่
เอ้ยลิสส่งโลมาละไปรับมันดิ
เอาเดี๋ยวปะ ไปด้วยกันดิไปด้วยกันก่อน เดี๋ยวมาเพื่อนเดี๋ยวมา
กูไปจริงนะคนดูรอบนี้กูไม่ดราม่าไม่อะไรกูขออนุญาตนะคนดูเอ้ยใครที่ติดตามกูกับพี่ช็อปก็นั่นแหละเด้อไอ้เหี้ยกูเบื่อจริงว่ะ
เดี๋ยว
กูเซ็ง กูเบื่อ
มึงนั่งหน้าดิเพื่อน
ไปดิไปดิไปดิ ตัวกู mark ให้
เนี่ยรับนี่กันอะ
กู mark ละ
ไหนวะตรงไหนวะ
คืออันนี้คือเครียดกันปะ
กูพูดจริงนะคนดู
อันนี้คือซีเรียสปะ
ค่อนข้างเรียสซีเรียสใช้ได้ ในเรื่องทุกวันในเฮียเอ้ย
เออ ก็จะว่าอะไรกูก็น่าเด้อถูกูขออนุญาตเลยกูพักสมองก่อนนะ
คนจาคนเป็นอะไรเหรอคะ
อ๋อเป็นอะไรนี่ครับเป็นจะเป็นประสาทแล้วครับตอนนี้สงสัยจะต้องไปโรงพยาบาลละจะต้องรับปริญญา
<laughs> คนจะสอนแพ้เล่นพาวเวอร์ดิ
โอ้โห
โอ้
ยากเลย
จับตัวที่บินได้ให้แพ้ด้วยนะแพ้ชอบเล่นตัวที่มันบินได้อะ
นี่ไงจ่าเอามันไปเล่นด้วยน่ะ
เอาแพ้ไปเป็นพาราแกงปะ คือแพ้ทำอะไรไม่เป็นแล้วนอกจากบินแบบบินเล่นอะ
เออ มันเป็นอันนี้พอดีอ่ะพวกตัดไม้ตัดหินอ่ะได้อยู่ได้อยู่
โอ้อันนั้นถนัดเลยเดี๋ยวแพรสั่งม่อนให้ไปทำให้
ทุกวันนี้ดู MKK เพราะใครถ้าไม่ใช่ไอ้เฮียนี่
ว่าเล่นได้วันเดียวเดี๋ยวก็เบื่อ
ไอ้ว่ามันไม่มีเพื่อนเล่นไงก็เลยเล่นได้น้อย
กูเบื่อ กูจริงเขาดูกูเบื่อไอ้เฮีย
เนี่ยอาจารย์มันติดหนาเล่นทุกวันเลย
ติดเฮียอะไรเล่นกับมึงไงควาย แต่นี่กูเบื่อ
เล่นตอนไหนวะมันเล่นตอนไหนแพรไม่เห็น
นี่ไงเดี๋ยวกูก็เล่นนะ
เอ้ยเรียนมาละมาดิ
รู้เลย
ไป
เรียน
ไม่ต้องออกหรอกไอ้เหี้ย
กูปวดหัว
เออเออกูรู้ปวดหัวมึงรอพี่ช็อปแค่นั้นเองเดี๋ยวมึงจะออกก็ออกรอพี่ช็อป
แม่มึงฟังกูนะ มึงอ่ะมึงฟังกูนะ
เออกูเข้าใจกูเข้าใจเพื่อน
It's me ป้าป้า
มึงฟังมึง ฟังมึงฟังกูมึงฟังกูนะเว้ย
It's me ป้าป้า โดนคิว It's me ดิ
เออ
อีกสักพักหนึ่งอ่ะกูอยู่กูน่าจะได้ไปรับยา
มึง
เออกูเข้าใจกูเข้าใจ
มึงฟังกูนะ
It's me ป้าป้า
ขนาดพี่ช็อปมันยังเถียงนับภาษาอะไรถ้าพี่ช็อปคุยมึง
แล้วรอไอ้เฮียอะไรอ่ะ
ก็เถียงไงกูเลยตัดปัญหา
ก็ It's me
กูก็เล่นกับแกแหละแต่กูแค่ไม่ได้อยู่ในแก๊งไง
ไม่แล้วมึงจะเก็บปัญหาไว้ทำไม
มึงฟังนะเพื่อนกูอธิบายไปแล้วมันเป็นไงอ่ะลิศกูถามดิ
ถูกไหม อ่าเข้าใจ
เป็นยังไง
เออ
เมื่อกี้เป็นไงกูไม่ได้ฟัง
<laughs> มันก็บอกว่าคนไม่เข้า
เฮ้ย มันไม่เข้าคนไม่ฉลาดพอไม่เข้าใจหรอกเออมันบอกว่ากูโง่
มามึง โอ้ ใช่เหรอ
เออมันก็บอกกูโง่กูโง่กูโง่ยังไงวะ
ใช่เหรอ
ไม่ที่มันจะให้จ่าย 10M อ่ะจะได้ขับรถประมูลเลย
เอออ่ะ กูเข้าใจครับว่าได้ขับรถประมูลนะเว้ย
มึงก็ให้มันกูบอกมันแล้วให้พูดง่ายๆกูบอกมันแล้วให้พูดง่ายๆแม่งพูดง่ายๆไม่เป็น
อ่ะ
กูบอกว่าจ่าย 5M ก็คือส่งเงินแก๊ง2 เดือนไม่ต้องเก็บแค่นั้นเอง
เอออ่ะ
แบบเก็บล่วงหน้าเพื่อจะไปจ่ายค่าประมูล
แล้วมันพูดมาว่า เออเอาไปจ่ายค่าประมูลใช่ไหมแล้วกูเลยกูอยากรู้แค่ความแฟร์ของคนที่จ่ายค่าประมูลแล้วทำไมมันถึงจะไม่ได้ขับเลยหรอไปไหน
เออ
คืออย่างเงี้ยไอ
ไปอะไรอะไรอย่างเงี้ยมึง
ไม่
จามัน
เข้าใจปะ
มันถือว่าเก็บเงินแก๊งเพื่อน
มันก็ไม่ใช่เว้ย
ถึงเงินแก๊งจะเอาไปทำอะไรก็ได้ไงเพราะเงินแก๊งมันเอาไปทำอะไรก็ได้ก็แค่เอาไปจ่ายเงินประมูลแค่นั้นเอง
เออ กูเข้าใจเว้ยสุดท้ายเงิน เออสุดท้ายเงินแก๊งมันก็ต้องไปประมูลรถอยู่ดีกูพูดถูกไหม
ใช่
เออกูงงแล้วทำไมพวกจ่าย 10M ถึงได้เปรียบและพวกที่จ่าย 5M มันก็เป็นบี
ก็ เข้าใจเว้ยแต่มัน
สุดท้ายจบที่เรื่องเงินเว้ยมันบอกเงินมันหาคนเดียว มึงหาให้กูดูดิว่าไอ้แค่รถก็ของแกล้งเอาไปปล่อยน่ะเงินบอลเงินใครเริ่มต้นจากเงินใครของพี่ช็อปถูกไหม
It's me ปะ
ไอ้เฮียบอกหาเอง
ไม่แล้วสรุปมึงถามยัง
สภาพ
5M 2 เดือนขึ้นมาถามพี่ช็อปยัง
กูก็ไม่รู้มันบอกว่ามันคุยกับพี่ช็อปแล้วกูก็ไม่รู้อะไรเลย
น่าจะถามแล้วนะเหมือนจะถามแล้วนะ
กูพักละกูพูดจริงนะเว้ยกูไม่อยากอยู่กับมันให้มันทำแกล้งไปวะรันไปเลย
อ้าว
ขออนุญาตเลยนะ
อ้าว เอามาเป็นไงนะ
กูไม่ไหวแล้วกูไม่อยากอยู่กับมันแล้วหลายรอบแล้ว กูเบื่อมันเว้ยไอ้เหี้ยคิวอะ เด็กเคี้ย
น้องรักมึงไม่ใช่เหรอ
รักเคี้ยอะไรไปกระตีนอะตอนเนี้ย
<laughs>
สัตว์
มึงยังไม่ไปรีสอร์ทด้วยกันอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
เออไปวะไปวะ ไม่กูหมายถึงในนี้เว้ยในนี้มันเรื่องคำพูดมันด้วยกูไม่โอเคกูไม่อยากอยู่กับมัน
อ๋อ อ๋อ
ปล่อยมันตายปะกูไม่อยากอยู่กับมันแล้ว มันไม่ได้แคร์กูว่าไม่ได้แคร์ กูก็มาเล่นได้ปกติอะกับชอบกับใครกับอะไรอย่างเงี้ยแต่กูแค่ไม่อยากอยู่ในแก๊งกับมันแค่นั้นเอง ก็ไม่ได้ไปไหน แต่แค่ไม่อยากอยู่ร่วมแก๊งกับมันอะ จบเลย
รอพี่ช็อปมาเลย
กูโคตรเกลียดเลยเว้ยเรื่องคำพูดมันเนี่ยไอ้เหี้ย
เออเข้าใจมันชอบพูดไม่คิดไอ้เหี้ย
พูดไม่คิดไอ้เหี้ย อืม เด็กเหี้ยจัด
โหลครับโสดครับ
ให้มันไปร้านละ
คนเหลือเลยอ่ะ
เจอกันวะมึงก็อยู่นะเว้ยยุครุ่งเรืองอะของวัดคิวอะ
<laughs>
อ้าวแล้วมึงไม่อยู่ด้วยกันเหรอ
เออกูไป
ไม่รุ่งไปพร้อมกันอ่ะ
ตั้งแต่ก่อนออกเรียนแล้วเพื่อนที่กูได้กลับบ้านดีกว่าวะไม่ไหววะ
อ้าวแล้วมึงออกไปมึงจะไปทำอะไร
ไม่รู้ว่ะหาเดินเตะเล่เล่ดูก่อน ดูเชิงก่อน ดู
มึงจะออกแล้วมึงจะโทรหาบอสหว่างเหรอ
เออกูจะไปหาบอสบังละแต่เจอกันนะ เพื่อน
เออ โดนล้อนะกูบอกก่อนนะ
เออ แต่กูไปหาบอสบังละไม่อยากอยู่กับไอ้คิวละ
<laughs> ก็ดีๆโอ้
เจอกันด้วยไอ้เฮีย
<laughs>
ข่วยกูจะรั่วว่ะเฮ้ยมึงพาไปสภาดี
เออเดี๋ยวค่อยไปเฮีย
ไป
กูไม่อยากอยู่กับมันแล้วมึงหมดความอดทนแล้วเว้ยเพื่อน มึงเข้าใจกูนะลิศ ถึงมันจะเออมันจะด่าว่าได้นะ
ถ้าไม่เราไม่จับมือกันอะแล้วเราจะไปจับมือใคร
กูไม่อยากจับมือกันได้แต่กูไม่อยากจับมือมันจบไหม
เอามึงก็จับมืออยู่ด้วยกันดีปล่อยมันไปคนเดียวดิ
มึงก็ปล่อยมันไปว่ะกูไม่อยากอยู่กับมันปล่อยกูไปเฮีย
อะไรอะไรจำเป็นอะไรจ้า
มึงฟังกูนะเดี๋ยวกูอะสงสัยกูจะได้กินยาตามมันแล้วเนี่ยกูทรงอะ
ไอ้จามันข้างไอ้เหี้ย
ไม่น้องไม่อาจจะพูดไม่รู้ความก็ได้ไม่อาจจะสำนึกก็ได้
เป็นประสาทอะ สำนึกคุยอะไรกี่รอบละหน้าหี
พูดใส่จาทุกรอบที่ถามเรื่องเฮียนะ
เออ เอากูถามนี่เป็นมึงมึงเคืองไหมพูดว่าได้ไงว่าให้คนฉลาดตอบพ่อมันอะคนฉลาดกูถามดิว่ามันฉลาดมากไหมวะฮะ ไอ้เหี้ยพูดมาได้ไงวะ มึงใช้อะไรคิดถ้าบอกมึงมีไหม
ไม่แต่บางทีมันก็โง่ไงเพื่อน
ไม่
อ๋อฮะ
มึงอ่ะกูถามดิอ่ะกูแค่ไม่กูแค่ต้องการความแฟร์ให้มันให้น้องๆที่มันจ่ายตังค์มึงเข้าใจไหม
<laughs> หยอก เข้าใจเข้าใจมันก็ต้องมีความคิดแต่แค่ไม่กล้าพูดนั่นแหละ
เออ เออแล้วกูพูดมากูผิดอะไรมันบอกกูโง่เอ้า กูโง่ยังไง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เงินหนาคุยกับใครไอ้ยคุยเงินหนาเอาตีนพาดหน้าก็คุยได้อะกูพูดเลยเงินหนา ไม่มีเงินคุยกับใครก็สายหน้าเงินหนาตีนพาดหน้าก็คุยได้บายเดอะบอสใหญ่
อ้าว
ปีศาจไพ่
คนต่อไปไปไป
เจอกันเว้ยเดี๋ยวมึงเดี๋ยวถึงจุดมึงเมื่อไหร่ก็ได้โดนจี้เหมือนกูนะเพื่อนเดี๋ยวเจอกันวะ กูไม่ไหวละกูขออนุญาตเลยผลิกตัวออกมาดีกว่าวะ
อะไรแล้วจะทิ้งกูไปไหนเนี่ยอันนี้คืออะไร
เออมึงก็อยู่กับพี่ช็อปแหละมึงอยู่กับมันได้นี่ กูแม่งขอลาก่อนวะไอ้เหี้ยกูอยู่กับมันไม่ได้
เอออยู่กับมันได้นี่อยู่กับมันบ่อยด้วยนี่
กูด่ามันประจำอ่ะ
เออมึงด่ากันมันได้ไง แต่กูไม่ได้แล้วไงช่วงนี้เกียวมันหวานเพื่อน
มันสวนเหรอ
สวนเลย
ส่วนเพราะมึงไม่เข้าเมืองไงมันพูดเงี้ย
โอ้โหมันเน้นเหมือนพี่จ๊อบเลยนี่หว่า
รอเฮียอะไรอ่ะ
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยไม่เข้าเมืองยังไงวะ เก่งจริงไหมไม่ทำไม่เก่งจริง
เฮียก็ช่วงนี้เขาบอกไม่ต้องเข้าเมืองก็ได้
เก่งจริงไม่ทำแก๊งเองวะกูอยากรู้
อ๋อพอเขาไล่ไปทำแก๊งเองมันก็ร้องไห้ <laughs> มัน
ควยเก่งจริงไม่ทำแก๊งเองวะ
ผมรักในเค
มันมีปัญญาทำไหมฮะควย
ใจเย็นเพื่อนมันก็ดีบาง
ไอ้ซัด
อิสมีป้าป้าอิสมี
เรื่องไงเพื่อนใจเย็น
ควยตัวติดเป็นปาตังโกเลยเฮีย
ฮัลโหลเพื่อนผมอยากอยู่แก๊งยาวๆอันนี้ต้องทำสัญญาอะไรเหรอ
พ่อมึงอะ บอกแก๊งครับ
ฮัลโหลครับมีสัญญาอยู่แก๊งยาวถาวรไหมครับ
แบบโลไงครับ
อ๋อเพื่อนผมอยากทำอาจารย์มา
โอ้โห
กูว่าไอ้ตอนเนี้ยไอ้จาจบโลก็ยอมอ่ะ
เออกูออกได้เอาเทรดให้ใครนะเทรดให้ดุกเอลิสไปเลยนะคนอื่นไม่เอานะ
อะไรเห็นอะไร
เอาอาวุธกูเอาไปเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องออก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 
มึงจะไปไหนถ้าเห็นอาวุธรอก่อน
กูจะไปเที่ยว
เที่ยวไหนอะเที่ยวไหน
แถวนี้แหละหาดูเขาดูอะไรไปทั่ว ไม่เป็นไรเว้ยเฮียคนมีฟืนเดี๋ยวเขาดันอาวุธให้ใหม่ ชิวเว้ย
ตาเพื่ออะไรอันนี้เพื่ออะไร
กูไม่อยากอยู่กับมัน
มึงพูดจริงเหรอเนี่ย
กูพูดจริงกูพูดจริงสาระเลยไม่ปั่น
แล้วมึงไม่อยากอยู่กับพี่ช็อปอยากอยู่กับกูแล้วเหรอ
อยู่กับอยู่ได้กูก็อยู่ในนามอีกอย่างไง
ดีๆอีกอย่างหรืออีกแก๊ง
เฮ้ย
อีกอย่างอีกอย่าง
อ๋ออีกแก๊งเปล่า
ก็คือไปไหนไปกันแต่อยู่นี่ไม่อยู่
อีกอย่าง ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่กับเอาง่ายๆไม่อยู่กับมันละ
มันบอกแล้วถ้ามันจะอยู่แก๊งต่อไม่มีคิวอ่ะมีคิวไม่มีมันอ่ะ
กูปวดหัวเว้ยลิศกูตรงเว้ยเพื่อนขอเถอะนะ
สภามองหน้ามีใจป่ะครับ ขอโทษครับขอโทษแซวเลย
ปล่อยกูไปเถอะนะเพื่อน เดี๋ยวกูต้องไปรับยาละ
กูจะปล่อยมึงไปได้แต่มึงต้องรอคุยกับพี่ชาย
ได้เดี๋ยวกูคุยกับแก
เออเนี่ยกูถึงบอกไง
กูจะบอกแกเลย
คุยก่อน มึงคุยกับก่อนกูจะได้
ไม่ มึงก็อยู่ก่อนไอ้เหี้ยค่อยออกตอนแกมา
ได้ มึงว่าไงกูว่างั้น
เออแค่นั้นเอง
มึงคุย เออเออเออมึงคุยก่อน
แต่กูออกจริงนะแต่พี่ท็อปจะบอกให้กูอยู่กูก็จะออกนะ
เออกูรู้ เออกูรู้ก็มีมันไม่มีมึงไงมีมึงไม่มีมันไง
เออถือว่าคุย คุยก่อนคุยก่อน
กูจะไป ตามทาง พร้อมจบโลพร้อมตายพร้อมเล่นโลใหม่
อะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไรจามเพื่ออะไร
เอาใหม่แก๊งใหม่
<laughs>
<laughs>
อ้าว
กูไม่อยากอยู่กับมันละเพื่อน
กูอยากอยู่กับใครตอนนั้น
กูอยากไปอยู่ที่ที่มันสบายอะ แบบลื่นหูอะ
นะ
กูอยากอยู่กับคนที่โตพอว่ะเพื่อน
โอ้โห
ตัวโตสีน้ำเงินฟ้าอะไรเงี้ย
ไม่ใช
มึงอยาก่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มึงอยากอยู่เวทเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กูไม่ไปแก๊งไหนหรอกพูดอย่างนั้นแหละกูไม่ไปไหนหรอกกูเป็นประชาชนนี่แหละ
ไม่หรอก
สืบทอดแปลกตา
แต่แค่ก็มาเล่นกับพวกมึงเฉยๆอะแต่ไม่ได้แค่ไม่ได้อยู่แก๊งเฉย
ใช่ไหมล่ะ
เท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 
ๆเองว่าโลโก้เหมือนคาบุโตะปะ
จะแปลกตา
ไม่เหมือนคาบุโตะอะไร
ไอ้ที่นี่ไม่เคยดูบาเลเดอร์อะ
มันออกจีนจีนอ่ะ
ก็ใช่ไงตุ๊จีนไง
อ้าว ก็จีนไงตัวอักษรด้านหลังก็เป็นตัวจีน
ปล่อยกูไป
อันนี้เปลี่ยนเพราะจุดจีนปะเนี่ย
เชี่ยเชี่ยหีห่าว
ฮะ นั่นภาษาจีนเนี่ย
อ่ามังกี้คาคังหยีครับชื่อ
ใช่ละ เฮ้ย
เอาจริงๆ
เอาลองอ่านดี
ข้าง
The Boss ใหญ่สั่งทำแล้วน่ะ
อะไรนะ
มังกี้คาคังหยี
ว่าอีกใบหนึ่ง
ครั้งมากไหม อ่าไปไปไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาค่อยมาใหม่จ้า ไอ้นายอ่ะไปก่อนไว้ยพวกค่อยกลับมาใหม่ ชี้จามึงจะเงียบทำไม
ตรงนี้เนี่ยโม้อยู่
ไหนกูขอ
ว่าละมาละ มือมา
เอาก่อนไปค่อยมาไป
ไปอะไรไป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 มา
ไปไหน
หาไปหาตีคนไงก็รอพี่ช็อปมามึงค่อยออกไงออกตอนพี่ช็อปมามึงได้ออกกันแล้วเพื่อน
หาอะไรทำก่อน
โอเค
ไม่มึงก็มันนะ <laughs> ได้ออกอ่ะเชื่อกูวันเนี้ย
แต่กูออกนะ
สักคนหนึ่งอ่ะ
ก็ไม่มีใครออกหรอก
ไม่มีใครออกอะไรกูออกอะ
ไอ้มีใครออกอะไรไอ้จามมันจะออก
พี่ชอบมักจะหาทางเลือกที่ดีเสมอที่สุด
มึงฟังกูนะ
มันจะขัดพี่ช็อปไอ้เหี้ยเนี่ย
มันมีแค่สองทางเลือก ให้กูออกกับหายไปเลยอะไม่เข้ามาเลยอะนี่แหละมีให้มึงสองทางเลือกอะตอนเนี้ยกูพูดจริงนะ
เอ้ามึงทำเทรนแนวเพลงกู๊ดบายแล้วเหรอ
เออ see you again อะ
โอ้ยคนละเทปเลยไอ้เหี้ย
see you see you again อะ คุยให้มันไปเล่นคนเดียวอ่ะเดี๋ยวมันก็รู้ตัวเองอ่ะ พวกอีโก้อ่ะไปนั่นอ่ะ อีโก้ vs อีโต้อ่ะให้มันอยู่ด้วยกันอ่ะ กูลาก่อนแบบไม่ไหวปะ ก็ว่ามันสมองมันเริ่มนี่แล้วเว้ยบ้าอำนาจไอ้เหี้ยเนี่ย
กูก็ไม่รู้มันคิดอะไรมันด่าพี่ช็อปนะ
มาด่ากูด้วย
เออก็เข้าใจแต่มันด่าก็มันเอาเหี้ยอะไรอะด่าพี่ช็อปมันจะไม่ด่ามึงเลยอะ พี่ช็อปมันยังด่าเลยไอ้เหี้ย
<laughs> กูไม่เจริญว่าไงแต่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่เหี้ยคิว
ฮัลโหลชอบ ครับ อ้าว
<laughs> นายคิว
ไม่มีใครขายยาอะไรเงี้ย
ไม่เจริญว่าไง โทษเบียวอ่ะ ไปเอายามาดิกูมียาอยู่นะในตู้อ่ะ
เอาเลยเอาเลย
นี่ไงเรียกคนนี้ไงที่มาแทงกับมึงอ่ะ
นีโม่ แล้วมึงไม่รักนีโม่แล้วเหรอ
อะไรนะ
คนบนทวิตอะมึงไม่รักนีโม่เหรอ
ปัญญา
อ้าว ถ้ามึงออกแล้วมึงจะไปเล่นปกติเหรอ
เออไอจารูปมึงไปไหนละ
ไม่ดู
ป่องแป้งอะ
โอ้ย ไอ้ดูเจ้าเหรอ
ทำไมวะ
ไม่ไอบางวาบอกบล็อกไอบางวาไปแล้ว
ฮะ
<laughs>
แล้วไอ้บางวาให้อะไรไป
ไม่ได้ให้ไม่รู้เหมือนกัน บางวาบอกว่าบางวาไม่ได้ตอบแม่งบล็อกเลย
โอ้โห
อยากเจอเธอทุกวันจะเป็นไปได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอรีบไปว่า
ไอจา อะไรคือกุมารดำวะ
กูไง
ตาง
ปีศาจดำอ่ะ
อ๋อกุมารดำกุมารดำ SD เหรอ
ก็เฮียละ
หมายถึงแก๊งเอ็กแก๊ง SD อ่ะ
ก็เฮียละ
น่ะแก๊งไอทวิตน่ะ วะ
เอาไว้กี่ขวดดีวะ
100 ขวด100 ขวด
ไม่ถึง
99อ่ะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ฮัลโหลครับแกงว่างไหมอ่ะ เพื่อนผมสนใจอ่ะ